ปฏิสนธิวิญญาณมี15รูปว่าโดยรวมมี3 7 4 3 3นี่ก็คือกายภาวะวัตถุ7นี่ก็คือจักขุ โสตะ
โสตะ คานะ
ฆานะ
ชิวหา
ชิวหา
กายะ
กายะ
ภาวะ
ภาวะ
วัตถุ
มีวัตถุนะ ชีวิตยังไม่มีนะ
ค่ะ
ชีวิตยังไม่มีเพราะว่าชีวิตรูปเนี่ยท่านบอกว่าช่วง7วันนั้น เกิดตรงไหนใช่ไหมท่านบอกว่ามันเกิด ที่ใดที่หนึ่งภายใน7วันนั้นช่วงเป็นกาลละรูปอะนะ สี่นี้ก็คือจักขุ
จักขุโสตะ
โสตะ
วัตถุ
วัตถุ3อย่างนะ
อ๋อชีวิต
ชีวิตเกิดได้เลยนะ
อืม
อันนี้ต้องมีชีวิตละเพราะว่าอันนี้มันเป็นของพรหม
ค่ะ
ถูกไหมนี่เป็นของพรหม เนาะอันนี้ที่
แต่ จิตตรงนี้เราไม่ได้เอาอารูปมาพูด
ไม่ค่ะอันนี้เป็นรูปค่ะ
อ๋อใช่เออลืมใช่ใช่รูปประพรหม
รูปพรหมค่ะไม่เป็นไร ค่ะรูปพรหมไม่เป็นไรค่ะ
ตาหูใจเออโอเค
ใช่ใช่ ทีนี้ไอ้ตรงนี้แหละมันจะมาแตกออกไป3 7 4เนี่ย
ค่ะ
ที่อาจารย์แตกข้างบนเนี่ย
อืม
เห็นไหม อาจารย์มาแตกข้างบนเนี่ยเห็นปะ
ปฏิรูป 374
เนี่ยนะ
สามนี่หมายถึงอะไรอ่ะ
3หมายถึงอะไรบ้างนะฮะคุณจันฉายมีอะไรบ้างนะ
กาย กายะ
กายะภาวะ
กายะ
ภาวะ
ภาวะ
วัตถุ
วัตถุต้องเขียนใช่ไหมกายะภาวะวัตถุ นะ นี่แหละค่ะตรงนั้นน่ะอาจารย์เอามานะขยายแล้วทีนี้แยกออกมา เอาหัตถยะ
แยกออกมา
แยกออกมาต่างหากเพราะว่าที่แยกหัตถยะ กับแยกออกมาปกติจะ3ใช่ไหมฮะ
อ๋ออันนี้เป็น
พอแยกหัวใจออกก็เหลือสอง
7 ใช่ไหม 7ใช่ไหม4ใช่ไหมคะ ใช่ไหม
ค่ะ
3 7 4แยกออกมาอย่างนี้เพราะว่าหัวใจเนี่ยเมื่อเอา ปฏิสนธิวิญญาณ15เห็นไหม ปฏิสนธิวิญญาณ15เนี่ยถ้านี่เขาเป็นนามนะปฏิสนธิวิญญาณ15เนี่ยเป็นนามคือ285นี่แหละ
อืม
เข้าใจเนาะ285
ใช่ค่ะ
นี่นะ กลุ่มเนี้ยเขาเรียกว่านาม
อือฮึ
เข้าใจนะเป็นปัจจัยให้กับหัวใจก็คือรูป
ค่ะ
เนี่ย ตัวเดียวกัน
อืม
เขียนยาวได้แค่นี้ นะ เข้าใจเนาะ
อ่า
เนี่ยเป็นถ้า รูปตัวนี้ก็คือเอาหัวใจก่อน เอาหัวใจเป็นปัจจัยวันก่อน ไอ้ตัวเนี้ยเป็นปัจจัย เข้าใจนะ เป็นนาม
อือฮึ
แต่วาสนาทันไหมโอ้โหสบายมากตาแจ๋วเลยนะ เป็นปัจจัยให้กับรูปรูปเอาก้อนนี้ก่อน เข้าใจเนาะ ปัจจัยที่เกิดร่วม เกี่ยวกับที่ท่านแสดงว่ามันมีปัจจัยเกิดร่วม ปัจจัยเกิดร่วมก็คือมีทั้งหมด9ปัจจัย สหชาตะ สหชาตานิสยะ สหชาตัตถิ สหชาตะอวิคตะ ก็คือเอาคำว่าสหชาตะขึ้น
ขึ้นก่อน
เพราะว่าจิตกับรูปเขาเกิดพร้อมกันที่อุปาทขณะของปฏิสนธิ
สนธิจิต
เกิดตรงนี้นะ ก็คือนี่เลยถ้าว่าโดยจิตดวงนี้ นี่ค่ะ ใช่ไหมคะ นี่เกิด มีทั้งรูปทั้งนามอยู่ตรงนี้ อันนี้นะว่าโดยตัวนี้เราก็เอามาเลย15ถูกไหมฮะตรงเนี้ย15เลย15นี้ก็คือตรงนี้นะ15นี้ก็คืออันนี้นะ
ค่ะ
เข้าใจนะคะ ทีนี้มาบวกกับรูป รูปนี้ก็คือ3 7อันนี้เราว่าโดยรวมไง เข้าใจเนาะ อันนี้นามอันนี้เจวิญญาณ แล้วก็บวกนามนามก็คือ ถ้าหาเจตสิกตรงนี้ได้เท่าไหร่ตะกี้ไม่ได้หาเจตสิกให้หาเจตสิกกันอีกรอบนึง อันนี้ได้ เบกขาอกุศลสันติรณวิบาก1 ได้10นะ
10 ค่ะ
ได้10ได้10แล้วก็เบกขากุศลสันติรณวิบาก1ได้
10
10อันนี้ได้10อันนี้เจได้10อ่ะ รวมกัน อันนี้นะอาจารย์มาเขียนทางนี้นะจริงๆตรงนี้มันต้องมีที่นะ J 10อันนี้เขียนออกมาก่อนจะได้เห็นชัด อันนี้ J เท่าไหร่มวิ8
ม 33
3 3แล้วตัวนี้ J
35ค่ะ
3 5ว่าโดยรวมแล้ว จิต15 ดวงได้
35
J
35
35